เหมือนรายละเอียดในเล่มอะค่ะ อาจารย์ชี้แจงให้ในตอนที่เราเรียนคาบแรกไปแล้ว มันจะมีห้วงเวลานะคะในการกำหนดก็คือ ช่วงเวลาของการฝึกงาน ก็จะอยู่ที่ 360 ชั่วโมงโดยประมาณ ก็เริ่มฝึกตั้งแต่วันที่
ค่ะ
13 คือ 13 นี่คือเปิดเทอมของเรา ก็นับเป็นชั่วโมงเลย ก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
อันนี้ต้องนับช่วงแบบพักกลางวันด้วยไหมคะหรือว่า
อันนี้วันหนึ่งวันหนึ่งก็คือตีไปเลย
หักออกไปชั่ว
8 ชั่วโมงลูก
อ๋อนับรวมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นับรวมไปเลย เพราะว่าเราอยู่ในสถานประกอบการ
โอเค อ๋อ
ค่ะ เราก็นับรวมไปเลยก็คือวันหนึ่งเนี่ย 8 ชั่วโมง หรือถ้าใครฝึกถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าให้มันเหลือไว้สักประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ย1วัน เป็นวันหยุด เพราะว่า มันเป็นเกี่ยวข้องกับกฎหมายแรงงานอะไรต่างๆ ระเบียบของแรงงานนะคะว่า 1 สัปดาห์เนี่ย ของคนทำงานเนี่ยหรือคนฝึกงานเนี่ยจะต้องหยุด 1 วัน นะคะ แต่ตามหลักแล้วก็ยึดเป็น จันทร์ถึงศุกร์ นะคะ ก็ฝึกตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม นะคะ จนถึง 6 กันยา แล้วถ้าใครเข้าไปช้าฝึกช้าในสถานที่ฝึกงาน เราก็สามารถที่จะเลย วันที่นั้นไปได้ อาจจะย่น จนกว่าที่จะตัดเกรด เพราะว่าเราจะเริ่มตัดเกรดก็คือวันที่ 16 ถึง 19 โดยประมาณ นะคะ ก็คือหลังจากที่เราฝึกเสร็จประมาณ 2 สัปดาห์ก็จะเริ่มมีการส่งผลการเรียน นะคะ หรือนัด present นะคะ ในส่วนของ คนฝึกงานเนี่ยนะคะ ในรูปแบบ ถ้าไม่ได้นัดเข้ามาในสถานศึกษา ก็จะเป็นให้ลูกเนี่ยนะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยนะคะ ทำรูปแบบการ present นะคะของตนเองใส่ Canva หรือ PowerPoint นะคะ รูปแบบ present ของการฝึกงานในช่วงระหว่างที่เราทำงานนะคะ ในสถานประกอบการว่าเราทำอะไรบ้าง แล้ว สามารถบอกวัตถุประสงค์ในการฝึกงาน แล้วฝึกงานในโซนไหนและทำอะไรได้บ้าง นะคะ ได้ทำอะไรบ้างแล้วได้รับผลตอบรับยังไง และคาดว่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไง ตรงนี้ก็คือ สามารถที่จะ นำมา present ให้อาจารย์รับฟังได้ นะคะ ก็จะถือว่าเป็นคะแนน present นะคะ ระหว่างที่นิเทศ present ของการฝึกงานท้ายสุดของการฝึกงานของเราเนี่ย อาจจะมีอาจารย์ท่านอื่น ที่เข้ามารับฟังเราด้วย เพื่อที่ท่านจะได้ถามหรือคอมเมนต์ต่างๆ ในระหว่างการฝึกงานหรือให้คำแนะนำต่างๆ นิเทศต่างๆได้ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เพราะนั้นเราเริ่มเก็บข้อมูลณตอนนี้เลยก็ได้ ส่วนหัวข้อในการนำ present ลูกไม่ต้องยุ่งยากทำแค่ไม่กี่นาทีมันก็สามารถที่จะทำมา present ได้ ตัวนี้จะมีคะแนนช่วยนะคะ ทักษะ skill การนำเสนอหรือทักษะการพูดมนุษยสัมพันธ์ต่างๆ การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญของคนทำงานจะต้องมีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าค่ะ ฝ่ายวิชาการหรืองานทวิภาคีเนี่ยมีข้อกำหนดให้นักศึกษาเข้ามา ในสถานประกอบการหรือสถานศึกษาหรือเปล่า ที่จะมา present นะคะ ช่วงนี้ก็ เก็บความรู้แล้วก็เก็บรูปภาพนะคะ แล้วก็บรรยายให้มันเป็นลักษณะที่ใช้ภาษาทางการที่สามารถสื่อสารได้ว่า ไอตัวเราฝึกงานไปเนี่ย นะคะ เราได้อะไรเราทำอะไรในแต่ละวัน นะคะ ทำ step ทำให้มันเป็นปัจจุบัน เพราะ ระหว่างที่เราเรียนวิชานี้อาจารย์อาจจะให้เราเนี่ย นะคะถือเป็นการนิเทศไปในตัว ถ้านิเทศในช่วงตามตารางของอาจารย์ ก็จะมีในช่วงของ วันจันทร์ วันพุธ นะคะ ก็จะมีแล้วก็ วันนี้วันเสาร์นะคะ นิเทศสามารถเรียกนิเทศนักเรียนนักศึกษา นะคะในสถานประกอบการ แล้วก็ อาจจะเป็นการเดินทางหรือการนิเทศในรูปแบบออนไลน์ ก็จะนัดหมายอีกทีหนึ่ง พอทราบว่าเบื้องต้นนะคะ ก็ให้ครูที่ปรึกษาดำเนินการได้เลย นะคะ หรืออาจจะมีนโยบายใหม่นะคะ เพราะว่าเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ ท่านอาจจะมีนโยบายว่า ให้ติดตามผู้เรียนหรือนิเทศผู้เรียนนะคะ ออกเป็นกลุ่มใหญ่ นะคะ เดี๋ยวก็เราดูอีกทีหนึ่ง สวัสดีลูกๆทุกคนที่เข้ามานะคะ ตอนนี้กำลังให้คำแนะนำในเรื่องของการ ฝึกประสบการณ์แล้วก็เก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็การเตรียมทำ Presentation นะคะ เตรียม Present ของการฝึกงานของเรา ใครที่เคยเรียนก็น่าจะเคยทำอยู่ ใช้โปรแกรมไหนก็ได้ที่ไม่นอกเหนือจาก PowerPoint หรือ Canva นะคะ มันมีโปรแกรมนำเสนอเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวตัววิธีการใช้เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำใน รายวิชานี้ด้วย เพื่อที่จะได้ใช้ในทักษะ การทำงาน นะคะ เผื่อเราได้ไปปรับใช้นะคะ ในการทำงานของเราด้วย ระหว่างนี้เรารอเพื่อนนะคะ แจ้งข่าวอย่างนี้ก่อนนะคะ จากงานประชาสัมพันธ์ว่าไงลูก
อาจารย์ อาจารย์หนูขอ5 ทีแป๊บนึงเดี๋ยวหนูเข้ามานะอย่าเช็คหนูสายนะ
ทำไมรู้อ่ะ
แป๊บนึงได้ป่ะอาจารย์
จะไปไหนคะ
แป๊บนึงอาจารย์แม่โทรมา
หัวหน้าห้องนะเนี่ย
อะไรอาจารย์หนูหัวหน้าห้องอะไรไม่ใช่
เธอไปตกลงกันเองใครจะเป็นหัวหน้าห้องจนจะจบอยู่แล้วยังไม่มีหัวหน้าห้องอีก
อาจารย์ หนูขอ5 ทีได้ป่ะอาจารย์
เข้ามาให้มันทันแล้วกัน
ขอห้าที
ระหว่างนี้นะคะอาจารย์ก็จะเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนได้เลยวันนี้เบื้องต้นอาจารย์แจ้งเข้าไปในกลุ่มแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
แจ้งเข้าไปในกลุ่มก็คือ ให้นักเรียนนักศึกษาเตรียมนะคะเตรียมนำเสนอในส่วนของ หลักมนุษยสัมพันธ์ในการทำงานของเราที่เราพบเจอในแต่ละวัน ว่าเราพบเจอเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเป็นลักษณะไหนสามารถอธิบาย นะคะแล้วก็มีคะแนนให้นะคะ คะแนนตรงนี้นะคะ10คะแนน10คะแนนหน้าที่นี้นะคะเก็บไปเรื่อยๆนะคะจน พูดง่ายๆเราอย่างน้อยเราก็มีใบงานใบอะไรเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่จะฟังแค่อาจารย์พูดอย่างเดียวนะคะเพราะนั้นเราจะต้อง เดี๋ยวรอเพื่อนอีกสัก3นาที ใครติดปัญหาอะไรไหม แจ้งอาจารย์ได้นะคะจะได้ให้คำแนะนำถูกนะคะก่อนที่เข้าบทเรียน นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมใหม่3สัปดาห์แรกบางรายวิชาเนี่ยก็ จะ บางรายวิชาก็จะมีปัญหาหน่อยนึงยังไม่ได้เข้าสอนหรือนัดหมายใดๆมีเพื่อนเข้ามาแล้ว สวัสดีจ้าฉัตรสุดาใช่ไหม เป็นไงบ้างเดี๋ยวอาจารย์ถามเป็นรายบุค
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง ฝึกงานทำงานเป็นปกติทุกวันใช่ไหมคะ ของเราเป็นทำงานโรงงานใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เข้าเป็นกะใช่ไหม
ไปเช้าเย็นกลับค่ะ
ไปเช้าเย็นกลับวันนี้หยุดไหมลูกหยุดเสาร์อาทิตย์ไหม
ไม่ค่ะวันนี้ทำ
ทำงานแสดงว่าพรุ่งนี้หยุดเป็นวันครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นวันนี้อาจารย์ก็จะรบกวนพวกเราไม่เยอะนะคะ ก็ จะให้นำเสนอนะคะ หรือพูดคุยกันนี่แหละนะคะเบื้องต้นคือให้คำแนะนำในส่วนของการ นะคะ การเก็บนะคะเก็บข้อมูลระหว่างฝึกงาน